มาแล้วเตรียมพร้อม หน่อไม้ซื้อในตลาดสามสิบบาท พริกหยวกสิบบาทนี่ผมจะใส่พริกขี้หนูด้วย แล้วก็ใส่ไข่ หมูสามชั้นผมไม่ใส่ครับผมใส่กากหมูครับ เพราะว่ากากหมูนี่ผมเจียวเอาเอาน้ำมันเมื่อวันก่อนนี่ ผมจะใส่กากหมูแทน เป็นคนไม่กินหมูสามชั้นครับอืม เดี๋ยวหยุดกล้องก่อนตั้งกระทะ กระทะนี่มัน พอเราไม่ได้ใช้หลายๆวันนี่ สนิมมันจะขึ้น เดี๋ยว เจียวกากหมูให้มันเกรียมกว่านี้หน่อย เจียวให้มันให้มันเหลือง เหลืองมันเป็นกากหมูที่ผมเจียวเอาน้ำมันไง วันนี้เห็นเพื่อนเขาทำ เห็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก เขาทำกันสองคนละเหมือนกันเด้ <laughs> ผัด ผัดหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้น แต่ผมไม่ใส่นะครับ ผมจะใส่กากหมูแทน โอ้ไฟแรงไปป่ะเนี่ย รีดเอาน้ำมันอุ๊ยโอ้โห รีดเอาน้ำมันออกก่อน ขั้นตอนต่อไป เห็นเพื่อนเขาใส่หมูสามชั้นกันเหมือนกันเลยสองคน <laughs> เพื่อนใน เฟซบุ๊ก ผมไม่ใส่ครับหมูผมเป็นคนไม่ทานหมูครับ หมูสามชั้นนี่ผมทานไม่เป็น โอเค ว่ากันไปนะ โอ้ไฟแรงไปป่ะเนี่ย เอาละพอเกรียมได้ที่แล้วหอมแล้ว หอมโอ้ ใส่น้ำมันหมูหน่อยดีกว่า เป็นคนไม่ทานหมูสามชั้นแต่ใส่น้ำมันหมู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เร่งไฟ โอ้ มัน น้ำมันน้อยไปเปล่า เละเลย เละเลยงานนี้ เอ๊ะผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะเขาใส่ใบโหระพาเปล่านะผม ผมไม่รู้นะ โอ้ไฟแรง โอ้โห ไม่เป็นตอนเลย ผิดสูตรไปหน่อยเอา ใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ใส่อะไรอ๋อ ผงชูรส ใส่หน่อยเดียวพอ ฟังหมดแล้ว นี่อะไร ใส่ ผงปรุงรส น้ำมันหอย แล้วอะไรอีก ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แค่นี้เนาะ ผมไม่รู้ว่าใส่ใบโหระพาเปล่าจำไม่ได้ลืมถามเพื่อนเมื่อกี้ ก็เมื่อกี้ยังทักกันอยู่ในเฟซบุ๊กเลย เพื่อนเขาบอกให้เอาหน่อไม้ ต้มด้วยก่อน ก็เวลาผมไปซื้อตลาดเขาก็ต้มมาแล้วไง โอ้แต่มันไม่สวยเลยนะ อืม อืม เสร็จแล้วไงต่อ หาชมยากนะครับเนี่ย ผัดแบบนี้หาชมยากนะ ปั๊บ อือหือ อือหือ เอาเหวี่ยงไม่ได้ฮะ เอาไฟออนอีก สีสันไม่สวยนะมันย้อนแสงเนี่ยโอ้ว่าแล้วย้อนแสงจริงเดี๋ยวกลับกล้องกัน เอามุมนี้ เหมาะที่สุดแล้ว แล้วไงต่อเนี่ย เครื่องปรุงใส่หมดแล้ว อ๋อใส่พริก ลืมใส่พริก ใส่ลงไป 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 อือหือ ฝีมือใครเนี่ย แต่ดูมันไม่สวยเหมือนที่เพื่อนเขาทำเลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ทำกินเอง อืม อือหืออือหืออือหือ ผัดไปเรื่อย แม่หิวข้าวเลย วันนี้ไม่ได้ไปวิ่งครับ เพราะต้องทำกับข้าว นี่ไข่เหลือเมื่อเช้า ผมทำไข่ดาวไว้ห้าฟอง ใส่มันไปด้วย อืม อืม เออ มันก็ดูสวยดีฮะ <laughs> อืมเข้าท่าเข้าท่า โอ้ใส่แรงไป อืม เรียบร้อย แม่เราก็ฝีมือเหมือนกันนะ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ผัดหน่อไม้ ผัดหน่อไม้อะไรครับ ใส่ไข่ ใส่กากหมู ไม่ใส่หมูสามชั้น เพราะเป็นคนไม่กินหมูสามชั้น เพราะไม่มีตังค์ซื้อครับ เสร็จแล้วครับ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ อ๋อลืมปิดกล้อง